ครับสวัสดีครับนะฮะผมอยู่กับผมนะครับที่ร้านยางตานกนะครับของดีเมืองปทุมนะฮะวันนี้เราออกนอกสถานที่หน่อยนะครับเราจะมารีวิวนะครับเจ้า Toyota Revo นะฮะ Hilux Revo นะครับผมวันนี้เรามาลานกว้างๆนะครับแถวบ้านแถวร้านนี่แหละนะฮะเดี๋ยวจะมาดูนะครับว่า เจ้า Toyota Revo นะครับ Hilux Revo ในคันนี้นะฮะ ทำอะไรบ้างมีอะไรบ้างน่าสนใจยังไงเดี๋ยวไปติดตามดูกันครับไป เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศโดยรอบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป ทีละ step เดี๋ยวมาดูนี่เริ่มจากนะครับ Revo คันนี้นะฮะ แต่งสวยงามนะครับผมออกแนวดุดันนิดหน่อย นี่มีความโหดนิดๆนะกับฝากระโปรง Kevlar เรานะฮะดูหน้าดุนิดนึงทำให้ดู ไม่น่าเบื่อนะครับไม่น่าเบื่อนะครับกับ แล้วแต่สไตล์นะแต่ผมแค่มาเป็น guideline ให้ฟังว่าการแต่งรถแนว แบบนี้อะไรเงี้ยต่างๆกันไปแต่ละคนอาจจะมีความชอบที่แตกต่างกันนะครับ เรามาเป็น guideline ให้ guideline ให้ดูนะครับผม มารีวิวโดยรอบตัวรถกันก่อนนะครับ แล้วก็นี่มาดูด้านข้างนะฮะด้านข้างเรานะครับมาเมื่อกี้จากด้านหน้านะครับฝากระโปรงมาแล้วนี่แผ่นมาด้านข้างเรานะครับผมก็คาดลายสติกเกอร์นะครับ Revo นะครับ ตรงรุ่นตามสายพันธุ์นี่ของเขา ตัดกับสีนะมันแบบเป็น two-tone ดีนะฮะผมว่าก็สวยงามอีกแบบ ติดฟิล์มเข้มๆหน่อยนะครับให้มันดูตัดกันนะครับผมว่าสวยดีนะครับสไตล์การแต่งแบบนี้ดูดุดันนะครับดูดุดันแต่ใช้งานได้จริงดุดันแต่ใช้งานได้จริงนะครับ บรรยากาศโดยรอบฝากระโปรงด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูพระเอกของเราเดี๋ยวเราจะมาดูพระเอกของเรา นะครับนี่เดี๋ยวมาดูมาถึงพระเอกของเราละพระเอกของเรานะครับนี่เจ้า Nismo นะฮะเจ้า Nismo ล้อ Nismo นะครับ คือลูกค้านะครับ ลูกค้าของเราเนี่ยได้ request มาว่าแบบ อยากได้ล้อที่ ดูแลทำความสะอาดได้ง่ายนะครับผมแล้วก็แต่ขอให้ดุดันนะครับให้เข้ากับตัวรถนะฮะ ทาง พี่นกของเรานะครับร้านยางตานกนะครับพี่นกก็เลยแบบว่าโอเคเดี๋ยวผมจัดให้ก็เลยแนะนำเป็นเจ้า Nismo นะครับตัวนี้นะฮะขอบ18นะครับ off 22นะครับ off 22นะครับผม หน้า9ครึ่งหลัง10ครึ่งนะครับผมมากับยางนะครับมากับยาง255 55 18นะครับ Sailun R01 นะครับนี่ Sailun R01 นะฮะ255 55 18นะครับ กับเจ้า ล้อ Nismo นะครับผม พี่นกเป็นคน แนะนำจัดแจงให้นะครับผม สำหรับลูกค้าที่ request แบบว่าอยากได้ล้อที่มันดูแลทำความสะอาดง่ายหน่อยนะครับ5ก้านนี่5ก้านก้านยกหน่อยนี่ทำความสะอาดง่าย นะครับผมเข้ากับตัวรถ เป็น two-tone นะฮะเข้ากับตัวรถดุดันนะครับตามคอนเซ็ปต์ที่ลูกค้า ต้องการนะครับ มีอะไรก็ลองโทรมาปรึกษานะครับ ทางร้านยางตานกได้โทรหาพี่นกโดยตรงเลยครับผม081นะครับ922 6034นะฮะ081นะครับ922 6034นะครับผมก็มีเพจมีช่อง YouTube นะครับมีเพจร้านนะครับก็ กดช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมกับร้านยางตานกของเรานะฮะก็สำหรับเจ้า Revo คันนี้นะครับกับ เจ้า Nismo นะครับ ลงตัวนะฮะกับ Sailun R01 วันนี้ คงต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรมาเดี๋ยวรีวิวให้ดูให้ แฟนเพจของร้านยางตานกดูอีกทีนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับสวัสดีครับ